3
1,300 1,100 นี่วันนี้ก็1,100
1,100
อยู่อีสาน
1,100 กีบ
1,300 พุ่น อยู่กันอย่างพุ่น
โอ้
1,300 500อยู่พุ่น
ใครกลัวบ่เฮ็ดเนาะ นี่อยากต้องเฮ็ดก่อน หักเท้าซ้ำเจ้านี่พี่นาไปฮื้อบ่ไหวได้บัดนี้
เออ
บ่ไหวแท้มันตัว
ยักแล้ว บอกให้ไม่ได้เจ็บไข้เพราะยังเฮ็ดได้อยู่
เออคือบ่เจ็บบ่ไข้ถึกแล้วจะว่ามันบ่แน่บ่นอนติ
ยังเฮ็ดได้ เบิ่งกล้วยก็ยังเฮาลอยป้ายเฮาลงเตอฟูพุ่น
ห่วยได้ โอ้เจ้าแข็งแห้งยอมรับ
แกเอง
มียาดีบ่จักขอเด้อติยาแข็งแห้ง ยา
ลอยป้ายลง
มื้อนี้มารับจ้างก้นมันพี่น้องนี่ มันสวนเฒ่าแก่เพิ่น 200,000 กีบโอ้ ก็หลายเติบได้มื้อหนึ่ง 200,000 กีบนี่ก็ได้
ช่องแค่นั้นเขาจาก
เออ มื้อหนึ่ง 200,000 นี่
มันช่องแค่นั้น
เป็นเงินบาทก็ตกอยู่ประมาณ400เลยเด้อเนาะ วันหนึ่ง400 300คันโล 2,000 นี่บ้าก็ย่านเฮ็ด มันหมดบาทมาเทียบอยู่เลย
นี่เราบ้าน
เออ
อันนี้ก็หมดบ้านแล้ว
แล้ว
หมดบาทแล้วเนาะ
บ้านแต่ไปหมดเลยบ่มีไฟเฮ็ดให้อีก
ผู้ชามชวนผู้ชี้ชวน
โอ้
มีแต่มันหมดบ่มีไฟ
อันนี้แหละเฮาลบปีนี้แล้ว
นี่ก็สมควรเติบเนาะ
มันน้อยตัวมันใหญ่ใหญ่ดี
อันนี้ก็เกือบโลเลย
เออก็ว่าโล
โอ้ยยังลายบ่ได้ลง
โอ้พี่น้องเต็ม มื้อนี้มาหับจ้างก้นมันก่อนมื้อนี้ คนหลายเลย ใช้แล้วพอท่าเด้ พอท่าใช้แล้วพอท่า โอ้พี่น้องเต็มเขากลมันหลายเลยนะ
เราจะเป็นเอาอย่างคนนั้นเขาเป็น
เอ อ นี่เป็นคนใหญ่ๆ โอ้โห คนลายเลยวันหนึ่ง 200,000 พี่น้องโอ้สุดยอดเลย หัวเป็นไงปะได้เนาะ มันมือที่มันมือที่มันเนาะ มันมือบ่มื้อนี้ ต้นพี่น้องสามัคคีแห้งเลยเนาะ ใส่หัวหน้าเพิ่นพุ่นบ่โอ้ อายะมานำบ่อายะเพิ่นบ่โอ้ เอาลองมึงดู ยังแข็งแห้งใส่อายะเพิ่นเด้ อันนี้บ่ เอาลองมึงดูมันจะงามมันเนาะ
ไปมุกแล่นฮะ
เป็น ลองมึงดู
ภาษาบางเป็นได้จอด
สุดยอดเลยเนาะ โลหนึ่ง2,000หรือว่า3,000ได้แล้วเนาะ
ฟงแล้วเดี๋ยวเอามาแต่ฟง มุดกล้องแต่ เออ ชูมือเลย
คนหล่อๆเขาไปไกลแน่ สาวสาวงาม ได้โลด
หน้าตาเองนะ มองมันจ้า
ม่วนเนาะหลายคน
คนนอนเลย
แต่แม่คนได้หล่อๆ กันที่ได้กันที่ได้โลดกันที่ได้จนว่า แต่ผมดูเนาะ ใส่รถใหญ่เด้อบาทเลย เก็บใส่กระเป๋าเรียบร้อยเลย โอ้ น้องไม่รถชอบทานกันนะ <laughs> เออเล่าเนาะ
ไหลมันชูโคตรรถ
รับจ้างมือหนึ่ง200,000ในกลุ่มอยู่น้องมือหนึ่ง200,000เพิ่นก็70ปลายได้เพิ่นบ่ล่ะ
74
74นี่ปีหน้า75เนาะ
ต้น51
โอ้
จัดชัก เอาที่นี่ด้วยเยอะ
โอ้ย มือ200,000คุ้มบ่เนาะ นี่ เฮ็ด เยอะ พอแห้งเนาะ นี่พี่น้องเบิ่งบ้านนอกบ้านนาเฮาแข็งแห้งขนาดไหนบ่ต้องห่วง โอ้ อ้าวก็ไปสนใจมาซอยก็ได้เด้อผู้ใดสนใจ โอ้ โอ้ ยังบ่เคิงเนาะ <laughs> พอแห้งว่ะ
การกรรมกรได้จะได้50คนมือหนึ่ง400,000มีบ่
มื้ออื่นบ่หรือมื้อนี้
มือ
มื้อ
มารถที่ช่วยข้าวเด้อ
มื้อหนึ่ง400,000เนาะ ก็เรือ ที่เขาน้ำเจ้าเลย เอาไปน้องผู้ใดสนใจมาจากคนอื่นมื้อหนึ่ง400,000เนาะ
400,000กินข้าวซับข้าว
โอ้พอพอ ปลาหมึกพอ
เบียร์ไม่ได้ชมแก๊สเด้อเบียร์เด้อ
เรียบร้อยพี่น้องมาเลย เนาะ มัดมือเนาะก็บ่แล้วเนาะ โอ้
แรกอยู่ ไป
สำเร็จเลยพี่น้องไม่แต่คนมาซื้อ เอ็ดเนาะโอ้เมื่อยบ่บ่ได้เมื่อยติ เมื่อยเนาะกูมันแล้วก็ถือเฮ็ดกินอีกพี่น้องเฮ็ดกินในส่วนกรรมกรกินอะไร นะ อันนู้นจักว่า ที่ถือก็ซื้อเนาะเนาะพ่อท่า โอ้ยว่ามันบ่ถือก็ซื้อ บ่ซื้อก็บ่ได้เคยเลย สิเมื่อเฮ็ดก็แซ่บนะหลับสิ พยายามอยู่นะ 100% เดือนถึง3ระดับ3โต
ปิงแกม
<laughs> 3หรือ2นั่นแหละ ยามเขาเล่ามันถึงน้อย2โตก็คนผู้เดียวข่อยว้าย หมดที่โสดนู
ด้วย นี่เว้ยอย่ามาลับ
คอย มันง่ายนะกินเนาะ ยังกินผู้เดียวคือบ่ห้องก็ช่วยมากินนับ อ้าวก็เลย ยังผู้นี้คืออันหนาอัตตาผู้นี้
จังหวะ
ห้องแล้วแม่
อันนี้อยากคอยมาแดง
มาเลย
เรื่องกับใจ
อะไร
มาเรายอมกับคุณช่วยกันต้นไป
ไปเรียบน่ะ
เยอะ ไล่จะเข้าให้ล่ะ
นี่ครับ สะพานเขาอยู่ตรง
ไปกินไปผักเดี๋ยวก็ใช่กันเนาะ
เนื้อกบ
ยานวะ
มันพัดพลาดใช่ครับ
เอาเจ้าภาพเพชรก้อน
เจ้าภาพเลย
ห้องแล้วไหมอายะ
ฮะโอ้ยยะยังทันมาเพลงมา เอากินก้อน ลงหมดเลยให้หมดคน
ห้ามนายการจะไหนห้ามขาดาวให้กิน
บุรทำปลาไม่ใช่ละปลาบุรทำ
ยัง กูเอาปลายังทันขึ้น
ไม่ปัดแอบไม่ไอ้คืน ไม่ปัดนี่
นั่นเหรอ จ้าไว้เสีย
ลำให้เลย
Bao nhiêu đường thằng đạo rất là ngơ.
โอ้ยควักนะครับ
เคยได้ปลาบ่ล่ะเคยแล้วเนาะ
เรียบไหน ไอ้เรียบไหน
Luôn đó ở buồn.
แต่จ้าเข้าจะเอ้ย เยอะละแต่จ้าเข้าคือเสีย แต่เหียกินไอ้ตั้งเตาได้
ปลากินเป็นคู่แล้วคู่แล้วเจ้าเนาะ หลายคนเสียบเนาะ เดียวหมด
ปลาดาว
ตาหัวตามวยนะ
กระโดด
โตนี่นั่นแบบนั้น
กระโดด
Lại là sao? Băng. Cái cho việc lao bù ra chứ. Biar biar là. Biar cho đi luôn.
ก็จะรู้เรื่องสำคัญเลยผักชีเนี่ยนะ โดนหนักกันไหนนะ อ่ะ เฮ้ยเนี่ย บนไหนจ่อยอ่ะ ได้เลยได้เลย
เอาให้เนาะ
เตีย
เอาจอได้เลยนะ เอาเดี๋ยวเจ๊จ้าลง
ใช่แหละป่ามาปิ้งที่
เนี่ยชาติ
ป่ายังป่ามองก็ขาด
มากขาด
เอาบ่ได้
โอ้เสียดายเนาะ
แล้วบัดนี้เนาะ
ในผ่านป่า
ส่งมาไทยเนาะ
ในผ่านป่าเนาะ
มัดอายะผู้ไปเอา
แต่มาตุกเดินหนึ่งลาวเดินหนึ่งลูกนะ
เนี่ยขาดดีนะ
ไทยไทยเบิ้ลเลยจ้าจ้าเลยนะ
โอ้เอาอีกคนหนึ่งคันนี้ผมเอายังเอาอีกคนหนึ่งเนาะ โอ้นั่น คนนั้นเด้อฉันในผ่านป่านะ
ไทยแล้วท้องแล้ว
ซองเลย โอ้
สามเลย
บ้าน นั่น อยู่เฮือนเดียวกันบ่สามคนอยู่เฮือนเดียวกันหมดเลยบ่
สองอยู่กันแล้ว
เราอยู่นำกัน สุดยอดพี่น้องเมียสามคนผู้ที่สองอยู่นำกันเนาะเมียหนึ่งเมียสองอยู่นำกัน
โอ้ยิงแดงเลยใจ
เพิ่นเล่นผ้าในบ้านนี่นะ
โอ้ บ่ธรรมดาคนนี้เนาะ
บาลี
นี่กูนี่เจ้าบ้านกลางฮะ
เอาได้
นี่พอเท่าเลยบ้านกลางเขาก็เห็นแล้ว
โอ้
แล้ว
ก็เอ็มหมดเลยพี่น้องผมเอ็มหมดเลยเจ้าหน้ากับข่าวงานต่ออีกก็ได้
แต่บนแต่เราปีนี่เขาเบิ่งให้ไปเห็นแล้ว
เลยกินละ
เขาเธอก็ไป
โอ้
เลยเลยยิงแดงเลยกู